โรงเรียนย่านตาขาวรัฐชนูปถัมภ์ตั้งอยู่เลขที่ 300 หมู่ 1 ถนนตรังปะเหลียน ตำบลย่านตาขาว อำเภอย่านตาขาว จังหวัดตรัง ลักษณะชุมชนรอบโรงเรียน เป็นชุมชนกึ่งเมืองกึ่งชนบท และใกล้กับสถานที่ราชการ มีเนื้อที่ 35 ไร่ 2 งาน 58 ตารางวา โดยกระทรวงศึกษาธิการประกาศจัดตั้งเมื่อวันที่ 3 มีนาคม พุทธศักราช 2524 ปัจจุบันสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาตรังกระบี่ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงปีที่ 6 คติพจน์โรงเรียน ผู้มีความรู้ดีคือผู้เจริญ คำขวัญโรงเรียน ประพฤติดี มีวินัย สนใจเรียน เอกลักษณ์โรงเรียน กิจกรรมดี มีจิตสาธารณะ อัตลักษณ์โรงเรียน ประพฤติดี มีวินัย สนใจเรียน คุณธรรมอัตลักษณ์โรงเรียน ชาวยอปอ รับผิดชอบ มีวินัย ใจอาสา รักษาความสะอาด สีประจำโรงเรียน น้ำเงินชมพู สีน้ำเงิน หมายถึงความหนักแน่น อดทน และมีความมั่นคงต่อการทำความดี สีชมพูหมายถึง ความเจริญรุ่งเรือง ความรัก ความร่วมมือ ความสุขในหมู่คณะ ตราสัญลักษณ์โรงเรียน ตราประจำโรงเรียนเป็นรูปอักษรย่อยอปอ ล้อมรอบด้วยก้านและดอกบัว มีชื่อเต็มของโรงเรียนอยู่ด้านล่าง วิสัยทัศน์โรงเรียน โรงเรียนย่านตาขาวรัฐชนูปถัมภ์เป็นโรงเรียนแห่งการเรียนรู้ ส่งเสริมระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ให้นักเรียนมีคุณภาพตามมาตรฐานชาติ น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มุ่งสู่ความเป็นสากล ปีการศึกษา 2566 มีครูและบุคลากรทางการศึกษารวมทั้งสิ้น 130 คน มีนักเรียนจำนวน 2,330 คน มีห้องเรียนทั้งหมด 62 ห้องเรียน ปัจจุบันโรงเรียนจัดการเรียนการสอน ภายใต้การบริหารงานโดย นายพินโยจินตนปัญญา ผู้อำนวยการโรงเรียนย่านตาขาวรัฐชนูปถัมภ์ นางสาวจิราพรนาคช่วย รองผู้อำนวยการกลุ่มงานบริหารวิชาการ นายอเนกศรีสวัสดิ์ รองผู้อำนวยการกลุ่มงานบริหารทั่วไป นางนฤมลศรีสุข รองผู้อำนวยการกลุ่มงานบริหารงบประมาณ และนายชัยวุฒิยอดสง่า รองผู้อำนวยการกลุ่มงานบริหารงานบุคคล โรงเรียนย่านตาขาวรัฐชนูปถัมภ์มีการจัดการเรียนการสอน เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนมีทักษะการเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ โดยเปิดทำการสอนในระดับมัธยมศึกษาตอนต้น 2 ประเภท ได้แก่ ประเภทห้องเรียนพิเศษ 2 ห้องเรียน ห้องเรียนวิทย์คณิตคอมพิวเตอร์ ห้องเรียนวิทย์คณิต และประเภทห้องเรียนทั่วไป 10 ห้องเรียน ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย ประเภทห้องเรียนพิเศษ 2 ห้องเรียน ได้แก่ ห้องเรียนเตรียมแพทย์พยาบาล ห้องเรียนเตรียมวิศวสถาปัตย์ และประเภทห้องเรียนทั่วไป 7 ห้องเรียน ได้แก่ ห้องเรียนเตรียมแพทย์พยาบาลจำนวน 2 ห้องเรียน ห้องเรียนเตรียมนิติศาสตร์รัฐศาสตร์จำนวน 2 ห้องเรียน ห้องเรียนเตรียมศึกษาไทย 1 ห้องเรียน ห้องเรียนเตรียมภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารธุรกิจ 1 ห้องเรียน และห้องเรียนเตรียมภาษาจีนเพื่อการธุรกิจ 4.0 1 ห้องเรียน โรงเรียนย่านตาขาวรัฐชนูปถัมภ์เป็นโรงเรียนมาตรฐานสากลที่จัดการศึกษาเพื่อพัฒนาผู้เรียน ให้เป็นเลิศทางวิชาการ สื่อสารสองภาษา ล้ำหน้าทางความคิด ผลิตงานอย่างสร้างสรรค์ ยึดมั่นในหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง จัดการเรียนการสอนโดยมุ่งเน้นการพัฒนาคุณภาพของผู้เรียน เพื่อให้นักเรียนมีคุณธรรม จริยธรรม ความรู้ ทักษะ สามารถแสวงหาความรู้ได้ด้วยตนเอง และมีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ ส่งเสริมให้นักเรียนภูมิใจในความเป็นไทย ผ่านกิจกรรมการเรียนรู้ในรายวิชาเรียน กิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ทั้งในชั้นเรียน และแหล่งเรียนรู้ภายนอก ด้วยความทุ่มเททำงานและความร่วมแรงร่วมใจ เป็นหนึ่งเดียวกันของคณะผู้บริหาร คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน สมาคมศิษย์เก่า โรงเรียนย่านตาขาวรัฐชนูปถัมภ์ คณะกรรมการเครือข่ายผู้ปกครองและนักเรียน โรงเรียนย่านตาขาวรัฐชนูปถัมภ์ทำให้โรงเรียนมีความก้าวหน้า มีการพัฒนา มีผลงานทางด้านวิชาการเป็นที่ประจักษ์ และได้รับรางวัลจากองค์กรต่างๆ มากมาย ดังนี้ โรงเรียนได้รับการประกาศเป็นโรงเรียนมาตรฐานสากล รางวัลคุณภาพ แห่งสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน OBEC QA จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน โรงเรียนได้รับเกียรติบัตรดีเด่น รางวัลสถานศึกษาปลอดภัย ประจำปี 2562 ถึง 2564 จากกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน โรงเรียนได้รับรางวัลเกียรติบัตรระดับยอดเยี่ยม ระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ประเภทสถานศึกษามัธยมศึกษาขนาดใหญ่ระดับภาคใต้ ประจำปี 2565 โรงเรียนผ่านการรับรองคุณภาพโรงเรียนคุณธรรม สพทระดับ 3 ดาว ระดับเขตตรวจราชการที่ 6 ประจำปี 2565 และโรงเรียนผ่านการประเมินเป็นสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขประเภทผลงานดีเด่นระดับเพชร ปีการศึกษา 2565 ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน สถานศึกษาแห่งนี้ได้ขัดเกลาเยาวชนรุ่นแล้วรุ่นเล่า ภายใต้ความหวังและพลัง ที่จะขับเคลื่อนเด็กและเยาวชน ให้มีความรู้ความสามารถ คุณธรรม และศักยภาพ เพื่อที่พวกเขาเหล่านี้จะได้นำความรู้ไปใช้ในชีวิตประจำวัน และอยู่ร่วมกับสังคมได้อย่างมีความสุข